พระตำหนักสง่างาม
ลือนามสวนสมเด็จ แหล่งดินเผา
วัดเก่านามระบือ
เลื่องลือทุเรียน
งามน่ายลศูนย์ราชการ
Chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีค่ะ แถบปริมณฑลใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนินกำลังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมและศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทยกันเลยค่ะ
More, no more.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันที่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์มนุษยชาติวิทยากันแล้วค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะถูกจัดตั้งเมื่อพุทธศักราช 2504 ค่ะ ภายในนะคะถูกจัดแสดงไปด้วยปูชนียวัตถุ และก็ความเป็นมาเกี่ยวกับคนพืชสัตว์นะคะ เป็นของเก่าแก่โบราณของจังหวัดนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมด้านในกันเลย
And damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do, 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 do.